ลาแล
ถึงชั่วโมงแจกโชคให้กับคุณผู้ชมผู้โชคดีกันแล้วในวันนี้เพราะว่าอะไรวันนี้เราจะแจกมอเตอร์ไซคันที่สามนะจ๊ะอ่ะกับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองไปติดตามกันเลยครับพี่น้องครับ
้ว จ้า ปีสอ ง เย้
คุณเห็นนี่ไหม มอเตอร์ไซค์ลาย limited สุดเท่ ที่รอใครสักคนมาเป็นเจ้าของมัน และคนคนนั้นอาจเป็นคุณ เพียงแค่ดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสองและอย่าลืมส่งฝาเข้ามาลุ้นโชค กติกาง่ายๆเพียงแค่เขียนบีบส่งเท่านั้น
มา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  มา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 แล้ว
มาแล้วจ้า
มาถึงช่วงที่จะจับแจกโชคแล้วนะครับกับปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของสองยักษ์ใหญ่ที่จับมือร่วมกันนะครับก็คือเครื่องดื่มระดับโลกคาราบาวแดงจับมือกับสื่อยักษ์ใหญ่ไทยรัฐของเรา
ค่ะ
จัดกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอ ง
โอ้โห วันนี้น้องใบตองไปเป็นพริตตี้บาวแดงแล้วอะ
ไม่จบมานี่
จ้า
สาวบาวแดงอะมานี่
โอ้ย
อยู่นี่ก็ได้อ่ะ
น้องน้องบาวแดงอยู่นั่นแหละลูกเอ
ต่อไปต่อมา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 ร่วมสนุกมาร่วมแจกของรางวัลด้วยกัน
อ ทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นโชคนะคะในการเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์รวมถึงลานที่เราจะแจกกันเพื่อนำไปต่อยอดสร้างอาชีพกันด้วย
ครับ
แล้วแจกพิตตี้คนสวยคนนี้ไปด้วยได้ไหมคะช่วงนี้รู้สึกว่าสวยมากจนอยากไปโรงพยาบาลศรีธัญญาเลย
ครับ ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่าวันนี้สวยเป็นบ้า
อ้า
ไม่ต้องห่วงไม่ว่าจะสวยไม่สวยบ้าไม่บ้าไม่มี
ค่ะ
อืม
ปัญหาเลยและตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วค่ะผู้บริหารจากคาราบาวแดงรอจับโชคให้กับเราอยู่ค่ะ
ครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
เชิญทางนี้เลย
พี่
ค่ะ
ครับ
สาวสวัสดีครับคุณอาสวัสดีครับใบตองครับ
สวัสดีค่ะ
เตรียมลุ้นแล้วครับใครจะเป็นผู้โชคดี
สามสองหนึ่ง go
ไปเลย
โอ้
ไปเล
เอาแล้วเอาแล้ว
ย ไป โอ้ยสูงหน่อยอีกนิดนึงข้างล่างด้วยข้างล่างขึ้นมาเลยเออ
อีก อีก
ไปเลยคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสอง เอาอีก
มา มา
มายัง
ได้ยัง
มาหรือยังโอ้โห
ว้าว ได้แล้
ได้แล้ว
ว โอ้โห และผู้โชคดีวันนี้ได้แก่คุณจารุณีทองก้อนขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลครับ คุณผู้ชมอยู่ดูอยู่ทางบ้านอยากเป็นผู้โชคดีไหมล่ะยังส่งกันมาได้นะ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่งกันมาเยอะๆทั้งฝาคาราบาวแดงรวมไปถึงฝาคันโซคูณสองและทำให้ถูกกติกานะคะ
ใช่แล้ว
ครับ
เอาวันนี้ขอบคุณคุณกมลดิษฐ์
ค่ะ
ขอบคุณ
มากๆนะ
ขอบคุณนะคร
มากครับใบตองครับสวัสดี
คะ
ับ
ครับคุณครับชิสาครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เรากลับไปติดตามความสนุกในตลอดข่าวกันต่อจ้า
โอ้โหแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะรถมอเตอร์ไซค์ยังเหลืออีกหลายคันเพราะบอกแล้วว่าแจกถึงหนึ่งร้อยคันเพราะฉะนั้นยังสามารถส่งมาร่วมสนุกกันได้เรื่อยๆเลยอย่างที่ดูกติกากันไปนะคะ
ใช่ อ่ะ